คนร้อยคนมองเราร้อยแบบ คนพันคนคิดกับเราพันความคิด คนล้านคนน่ะ พูดถึงเราไม่เหมือนกันสักคน เราอ่ะไม่สามารถทำตามความคิดหรือคำพูดของใครได้ทุกคน จงอย่าพยายามใช้ชีวิตให้ถูกใจใคร และไม่ต้องใส่ใจคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ จงอยู่ในมุมที่เรามีความสุข และไม่จำเป็นที่จะต้องโดดเด่น เพื่อจะคาดหวังคำชม
ก็สวัสดีครับผมวันที่ สี่แล้วนะครับผม ก็ เปลี่ยนเสานะครับผมได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ มันทำยากนะครับผมหลังนี้นะครับ เจาะพื้นสามชั้นนะครับ พื้นหนาเหมือนคอนกรีตเลยนะครับผม คือบ้านหลังนี้นะผมมันเคย มันเคยย้ายครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ย้ายมาแล้วเขา มาถึงนะครับเขาก็เปลี่ยนเสาแล้วเขาก็เทฐานนะครับ เขาเทฐานนะครับผมเทฐานครั้งแรก แล้วพออยู่ไปสักพักนะครับผมแล้วบ้านเขาทรุดนะครับ พอบ้านเขาทรุดนะครับผม เจ้าของบ้านเขาก็เลยให้ช่าง มา เทฐานอีกรอบหนึ่งครับผม แต่ไม่ใช่เทตีนบัวนะครับผมเทกอดคอเสาเลยนะครับผม พร้อมเทคานอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เทพื้นอีกนะครับผม มันก็เลยหนานะครับ ก็จะประมาณนี้ผม เปลี่ยนได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม กว่าจะแยกได้แต่ละหลุมนะครับผมโอ้ใช้เวลาเป็น ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถึงกับแยกตายไปตัวหนึ่งเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เสาเหลือแค่ห้าหกต้นนะครับผม เสาก็ยังไม่ตรงนะครับผมก็จะเป็นเป๋ๆบางต้นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้จัดนะครับผม ระดับก็ยังไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตหน้างานนะครับผมเป็นวันที่สี่นะครับผม นี่ก็เป็นบันไดบันไดบันไดชั่วคราวนะครับผมก็จะประมาณนี้ ด้านนี้เปลี่ยนหมดแล้วครับผมทั้งสี่ต้นนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับผม มันก็เลย ติดขัดนะครับผมทั้งฝนทั้ง ทำยากนะครับผมแยกก็แยกยาก ทั้งฝนตกตกทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืนนะครับผมเมื่อคืนก็ทั้งฝนทั้งลม ลมแรงมากครับผม นอนก็กันไม่ได้ครับผมฝนสาด ก็พื้นที่กว้างนะครับผม กว้าง ด้านหลังก็เป็นบ่อปลานะครับผมหลังศาลาเล็กนะครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่องานนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ เบอร์เดิมนะครับผม ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม หรือจะแอดไลน์นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ ราคานะครับผม ราคาก็ขึ้นอยู่กับหน้างานเลยนะครับผม ไม่เกี่ยวกันนะครับผมว่าจะ ราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับผม ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม อัปเดตหน้างานไปเรื่อยๆ แต่เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะครับผม เร่งงานกันนะครับผม จน จนค่ำนะครับผม ก็เลยเหนื่อย ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม บางวันก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าทำงานก็เหนื่อยนะครับผม ก็เลยจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าต้องทำงานไปด้วยนะครับผม บางคนก็ทักมาถามนะครับผม บ้านปูนดีดได้ไหม ได้นะครับ หรือจะเป็นศาลาแบบนี้นะครับผม ก็ดีดขึ้นได้ทั้งปูนเลยนะครับผม บ้านปูนสองชั้นดีดได้ไหม ดีดได้นะครับผม แล้วก็อีกงานนะครับผม ถ้าบ้านเรามันทรุดนะครับผม เป็นรอยร้าวนะครับ เป็นรอยแตกร้าวนะครับผม ก็สามารถดีดปรับระดับ แล้วก็ลงเข็มแก้ไขได้นะครับผม ไม่ต้อง เราไม่ต้องว่า เออ ต้องไปทำใหม่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับผม อัดเข็ม อัดเข็มแล้วมันก็จะหายนะครับผม มันก็จะไม่ทรุดอีกนะครับ หรือจะเป็นกำแพงนะครับผม กำแพงแบบนั้นนะครับ กำแพงมันเซนะครับ หรือจะย้ายนะครับ มันกินที่คนอื่นนะครับผม ก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะเป็นซุ้มประตูหน้าบ้านนะครับ ซุ้มประตูโค้งประตูวัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถดีดย้ายได้นะครับ จะเป็นโบสถ์ศาลานะครับผม ทำได้หมดทุกรูปแบบนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมไปเรื่อยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็อาจจะทำไปเรื่อยนะครับผม ทำคลิป ถ้าวันไหนได้ถ่ายก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ช่างกำลังพักผ่อนกันนะครับ อาบน้ำนะครับ ซักผ้ากันนะครับ และอีกสักหน่อยก็มาทำกับข้าวกินนะครับผม ก็แค่นี้นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราตามชมคลิปหน้านะครับผม ก็สวัสดีครับ